นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุริตวะปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวเจนะสุทิติโหตุสัพพรา เอเตนะสัจวเจนะสัพเพติโรกาภยอันตรายาอุปตวา ตุสุปินาวะมังคลาวินัสสันตุ เอเตนะสัจวเจนะโหตุเตจยมังคลัง ในศาสนาพระเป็นเจ้าทรงให้หาบาหกสิบเจ็ดปีสักรีปีมหิสัมบะเป็นสิบห้าตัว เนินจริงสิบเจ็ดวันวันโสเกียนไหม เจ้าลุรกาบุรกาโดเจ้าหน่อย
ลุง
โนมีมันเนอเขา เฮ็ดของลูวังตัน ลิงอ้อยเจ้าสังฆาตัวปองกับส้มเจ้าสังฆาตัวปอง เดี๋ยวเกบ่มีพี่น้องแล้วเขาไม่ก็ ห้องมากาเพิกมากาสิลิงลิงอ้อยเฮ็ดกา ยลุย จือละเฮาอันนั้น
วันนี้ วันคน
ฮะ
วันนี้คน เราวันคนหรือเปล่า
เจ้าวลีคนเออเจ้าวลีคน
มันนึ
มันเนอเออมันไหมยลุยบัดเดมัน วัน วันเกิดวันยังมันสิ เจ้าสังฆาเขาไม่กลับซ่วมมากันแน่เฮา ปองเจอศรัทธานี่ว่าเนี่ยเจอศรัทธาจากะยังแกนั่งไงนั่นกัน อันลิงอันอ้อยแล้วเฮา อันขลูขตางนะเฮาเข้าไปเข้าไว้ เจอแน่เจอศรัทธานี่ว่าอปองอเมอพระเป็นเจ้าเฮาไม่ เล่าไว้ฮู้ไว้เฮาจะท่วมกัน เยเตเบขเวโลเกสันโตสัพปุริสา เตสัทธังเยวะปฐมังอนุกัมปันตาอนุกัมปันติ เมืองกลางในไหม นางไงนะกันกุณอันศรัทธายัง เจตนาอันนี้ยัง ศรัทธานิวาเก ยมมัด กงโดพระกงโดตรากงโดสังฆา ยมมัดกามกุโสอกุโสอกิโยวิปะกุโสอกุโสอมาเฮาไหม ยมอมาเฮาไหมมัดสีอู อมากุณอันศรัทธายังเนี่ยเขา เขาอากิวของเขาเนี่ยฮะลือไกเยอะเนี่ยพระเป็นเจ้าใครไว้ยังศรัทธาสุขเนี่ย พระไกว่าเจ้าสุโตกองอันศรัทธายังเนี่ยเขา ก็เนเจอเขาไม่ศรัทธานี่ว่าเนี่ย เจออเมยังไว้เก อันมัดพระตราสังฆาอันมัดกามกุโสอกุโสอกิววิปะ อันไหนก็เนเจอไม่ยังไว้เกว่า มันไม่ เจ้าสุโตกองเขาเจ้ามนเจ้ายหัน เจ้าเยซีเนี่ยเขา ก้นอันนี้เนี่ยเขาว่ะ แต่ข้างก้น นบ่ไม่กางไงเกอไงน้ำ ตังเยวะปฐมังอนุกัมปันตาอนุกัมปันติ มันไม่ออนทางอินุสนามันไม่เฮาบู เจอสัตตาในยังเกหิตกุโซนะก็ละง่ายลง มาแล้วก็มันหิตเป็น ก็เบอร์มา กุนอันนี้เนี่ยเขาเจ้าสลาละเขาเจ้ามุนเนี่ยเขาแต่ข้างกุนอันศรัทธายังไม่ให้กานะก็แต่ข้างมันไม่กาเห มันไม่หาบุในกุโซก็นะสิ กะลีเหไกกะนังเหไกกะมุนกะตันเหไก กุนอันศรัทธาเมียงเกกาก็จะสลาก็จะด้วย กะสังก็มันก็ตีไหนก็หากูมาหากูลู นำไหนหากูมาหากูลูมากำ ในเกมากาสเนี่ยแต่ข้ามันไม่ เฮาในว่านะก็ผู้เฒ่ามีกี่เราก็ กุนอันเจอแต่ข้าอันเจอนี่นี่ว่าเผาออกกาสเนี่ยเฮกิเน่นี่อันมันไม่ เจอมันเนี่ยอ่อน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 อันมัดอันยำยังอันอันปิพระเฒ่าผู้ผู้เกมีเฒ่าแล้วเขาไหมอัน respect เฮาในยังเจ้าสลาเจ้ามนเฮาไหมอันไปไว้ในยัง ในเกแต่ข้างมันในก้าง่ายใส่เผาก็กะเศร้านะกะอู้นะกะตันนะ ในเกมันอคิวไหนง่ายสินะ อามาไม่พระเป็นเจ้าว่าศรัทธานี่ว่าเนี่ยยังไว้เกว่า เจ้ามนเจ้ายาหันเฮาก็อินุสนามันไม่เฮาอคิวน้ำแต่ข้างมันไม่มาง่ายลงน้ำ อันนี้กุนันศรัทธายังไม่อันนี้ภายด้าลืม สัดดายวะปฐมอุปสังกมันตาอุปสังกมันตี เออกาก็อคิวเฮาก็อันศรัทธายังไม่อคิวเฮาอ่อน กาก็อันสกุลอันศรัทธายังไม่กาอ่อนกาอ่อน สัดดายวะปฐมปฏิคนันตาปฏิคนันตีอลุคามคืออันอลุคามทุกยังก็กุนอันศรัทธายังไม่กาอลุคามอลุคามนี่ว่าเกกุนอันศรัทธายังแล้วเก มาเลยก็เขาหันยับเกเขาไอ้โอซีลู่เขาตั้งเขาเปลี่ยน เขากูโซนี่ว่าเนี่ยยม อันเอามูอันลองอันนี้พระเจ้าเฮ็ดเนี่ยวันหนึ่ง อคิวอันนี้เนี่ยตมาโปนี่ว่าเนี่ยเขายมเกเขาเฮ็ด อันไม่ยมเราเอ้มาเลยก็ไม่เฮ็ด นี่แกอันไปยมไหม อันอลุคามนะเขาก็ กากันนั่ง ง่ายนั่งไกนั่นกันคิวเฮงง่ายคืออันทกอลุคามว่ามันไม่พูดข้ามปีนสินะตั้งกูเราเมื่อกี้มาอันเพกอันปังว่าเมียงนี่แกสมมุติเจ้ายาเนาก็อันยับอันยาขเลยยังโนละ อันปุ่นอันสัทธาเมียงไม่ละมกบุตสุมกบุตข้าม วานโนลาละเมียงตอง นี่แกอันกุนสัทธายังแกโอมันแกใครเรื่องไหนรู้เฮาปีนู มันไหนเอาจ้างคำก็ตือปูกาเรื่องยัง เนเฮงเรื่องไม่สิบเรื่องรู้เฮาไหนหันจามันแกงออกมาเจอ เนลาเรื่องไม่ปะเรื่องรู้เฮาไหนหันจามันแกงออกมาเจอ นี่แกจงมนเจ้ายานะว่าคึงคามา คือก็สังไงอันนอนอันเนียนโนละลูกข้ามปีนโนละอันกุนศรัทธายังไม่ให้กากว่านะพูดปีนว่าปีนสนะให้บุกในสายเสียนเจอมันลาเสียนตอง ให้ก็เบอร์มาคิงเซมปราเป็นเจ้าว่า คนอันศรัทธายังแม่น้ำอันทกอลุคามก็กูทรงกูสีมันไม่ได้นำกาอันกุนอันศรัทธาเมียงเก เขาก็เกก็องเกอลุคามก็องอลุคามว่าก็องว่า สัดดายวะปฐมังธัมมเดสินตาเดสินติ คณะเกา อันโหตราอันไขตราลออันนี้อันทุกจือทุกเป้นี่ก็คนอันศรัทธายังไม่ให้เป้ออนทาง นางไงนะเฮาในท่วมตราข้ามพระนะเฮาในท่วมโอ ศรัทธายังเกง่ายๆกิ่วในปีนอเฮาในหูในตวง นำข้ามาในเฮา ไงเอาบุรกามิตกาเขาอันเจ้าอลุตกาเนี่ยเขา ศรัทธายังซีอันในเฮาในตวงในหูในจางในท่วมในเงิน อากุนอันศรัทธาเมียงไม่เก อ่าเกก็มาเกอลุคามก็มาคาม ข้ามตราก็ลามกตานกตานก็ลามันตำมะทอมมะขะตอมละเนี่ย ในแกก็เบอร์มาสิอันหัวอันตองก็ลามันตะไกกาตะไกกา ไอ้กุนอันศรัทธายังเกอันหัวอันตองลงตราไม่ก็ละมันขันตาเนื้อสน ไอ้ก็เบอร์มา ศรัทธาเนี่ยยังเนี่ยอากิวมันเฮาอันนี้เฮานำปีนเนี่ย กุนอันศรัทธายังเก เจ้าสุตุกองเขานำข้ามตราอันนี้ก็มันไม่นำกาสิกว่า กุนอันศรัทธาเมียงเกอันตัวตะไคก็ไม่ยังยาว สัดโดกายสะเปดาปรังมรณะสุกติงสกังโลกังอุปปัจจติ เอ่อก็เบอร์มา กุนอันศรัทธายังเนี่ยคันกาเมืองพีนี่ก็ละง่ายลงน้ำ อาจารย์มันเกกายนี่ก็ละอันตัวกูตัวซองไหนแก้วเมียงไอ้บุกเนี่ยเนี่ยก็น่าเจอมันไหน กามกุโสเฮ็ดเนี่ยอันนี้ตะไหนอันอากุโสเฮ็ดอันมันนี่ตะไหนเนี่ยมันกาบินปี ผู้นี้เป็นโกนเนี่ยไหม ลองกุโสเนี่ยมันสิจะสีทานะศีลภาวนาเราเฮ็ดไว้ยัง นี่อันตะไตก็ละมือตะไตก็มันอันกำตะตักสนะอ๋อก็ไม่อันนี้อันนี้ห้อมไม่เฮ็ดไว้ยัง ในเกมันนะอันตัวกูเนี่ยเมียง อ่ะก็ตายนะก็ป้ออันนี้กำกุศลเนี่ยเขาก็เฮ็ดไว้ยังนำ มานะก็จัดอันนี้หรือก็ตะเทงในมันอากำมาลึงยังสนะ หันบ่เลี้ยงบ่อันพระเจ้าเฮาไว้ปันไว้รู้ไว้ตั้งไว้คำเส้นกำทำ เฮ็ดภาวนาทอมตรานะเฮาเฮ็ดไว้ลองอันไหนไม่มันกูคิงเขาเจอนะก็ละเจอมันเนี่ยเปียวสิมูลสิไหนอูเนี่ยอันตัวกูเนี่ยก็สังหมโม ก็เบอร์มามันตายนะก็ละ อสติก็มาหายมาเบีย คำบอกเราเกแล้ววางตารางปีนกาล่มกาคือกา นี่แกอันเจอศรัทธายังในเฮาลองกูสู้พระเจ้าไม่อ้อเจอปีนสู้ในเขา สติก็เครื่อง เอ็งเขาก็ตายแกก็ละ สติเครื่องไงโฮมจุจมตรามันพระเจ้าไม่ละไงสวนตายก็เปลี่ยนไอ้มึงเข้าเกกานะบอกลากาเมืองพีก็เทงเมืองพีเนี่ยไงน้ำก็เบอร์มาอันนี้เกสัตตาสุขไหมที่แสงพระปิ่นเจ้าคนอันใส่สินเจอศรัทธายังยมมัดกงโดพระตราสังฆากามกุโสอกุโสกุโสเหตุเกอคิวมันอันนี้เทงอกุโสเหตุเกอันมันนี่เทงนสิเจออันมัดอเมอศรัทธานิวานก็เบอร์มาการนำปีอันนี้ขณะอันนี้มันสิจาสิติเหตุสูอันมันนี่ฮบุมามาอันมันนี่เกกงลานี่เกอันมันนี่ฮบุมเหตุมันสิจาสิตวิตะไกสิตูสูนี่เกอันนี้ในในมันไม่ตุกูตุกองตมากันสู่มาสะมาเศร้าสาขาปัตตะพลูปิโดขันติมาวามหาปดุโมมหาดุโมมูลาวาภลสัมปันโนปริทาโหติปะขีนังไงหมานไหมวะตุนห้องลงตรงปฏิลงเนี่ยเขาเอ่อโฮมก็อ้ำคาไม่แล้วก็กี่หังอามาตุนเขาก็เยอะๆทรงๆกลางๆตีมาไหมโนแล้วเขาเลือกไอ้ลบเลือกไอ้มักแล้วในกินเลือกไอ้โฮมไหมในอู้ในสวนในเศร้าน้ามันขนำเนี่ยกุนอันศรัทธายังเนี่ยไหมมันไหมอิงบังซีโอมันมีมันผู้เจ้ายาเจ้ามันเป็นพี่น้องมันเข้าเจ้ามุนเจ้ายานาหัวเข้มซาลงน้ำน้ำมันไหนเอ่อราคาอ่อนปัดเดมันย่อยเลยมันมันพระเจ้าศรัทธายังพงมูลมันกามมันเยอะปูมีแล้วอันขลุขตั้งเหอขยัดกุโซเหอเขาอ้อตะเมืองพี่น้องเขาก็เอาลี่ซีมาเหอขไข่นำซีเจ้าสังฆาเขาก็ไล่สู้ไล่ป้าไม่มาเหอบัดเดเพิ่มก็ไงที่จึงไงไปฮอนหันขไข่นำมาเหอเนี่ยในแก่กามกุโซมันก็เยอะสิขไข่มาเหอนั่งไกว่านั่นกันศรัทธายังเกเจอมัวเจอยหันผู้เฒ่ามีกี้แล้วเขาก็เอฟง่ายนำในว่าเขาเอาอคิวเขากุโซง่ายอลูข้ามง่ายผู้ตราใครตราในท่วมนง่ายทั้งเมืองพี่ก็ง่ายอิงเบิงมันสิพี่น้องมันเขาทั้งดังนี่ลุยน้ำอิงเบิงมันสินั่งตุนปฏิลงตุนหงลงนะเขาไหมอิงเบิงสีหนูแล้วเขาเขาเลยเข้มซาเนี่ยหมุดเขาเมี่ยงเขาเขาเลยเข้มซาเนี่ยนั่งมางานกูเรื่องกุนอันศรัทธาจากะอันนี้อันสุตุก็เรื่องออกมาเกผู้มีพี่น้องเขาเข้มซาลุยน้ำนิวาดาวุติงอัฏฐดังโสรตังสขีลังมุดุงอันศรัทธายังเนี่ยเส้นก็ในคามเจอแล้วเขาก็เจออันนี้แล้วในป่าอันโตสามานะอันตามาสาเมียงอันตโตสานะเขามันเมียงก็เบื่อมาเจอมันโอนโอนอ่อนอ่อนมาเลยก็เคียงจ้าสีอมสาสูเมียงอามูอันโลอันนี้มันไหนมันปิ้วสีกูข้ามตานก็วานสุขข้ามนะเขาอันเปิ้นตะขะทอมตะขมัดในมันว่าไอ้ก็เบื่อมาสีกุนอันศรัทธายังไหม ဝီတရောဂဝီတဒေါသဝီတမောဟအနာသဝ။ เจ้าสุตุกองเจ้ายหันตานะเฮาตะมึงก็ในหุบในเงี้น้ำจัดในไม่เฮาอริยาในโสดาบันสกราอนาคามนะเฮาไม่มันไอหันในก็แล้วกุนอันศรัทธายังมันมันเกขลูขตั้งในยังเกกิไลสู้กิไลป่าไม่หันไม่กาก็ละมันลู่สู้ตั้งสู้เกมาเลยในมาเลยมาจะวันหนึ่งมาจะวันหนึ่งโปหนึ่งมาจะปานหนึ่งจะตั้งอันอริยาเฮาก็จังในโหมเขาก็มาสีอลุคำกาจังเปลี่ยนเฮามาดองปุญญาเขตดานิโลกสมิงสีวันติตาติสังนรังไงเขาเกตีอันแผ่นเน่นอันเฮาลือสีปกพักปกยือละเฮาแผ่นเน่นอันนี้แม่เฮาคานั่งเน่นอันนี้แม่เฮาคานั่นกันมันเฮ็ดกุศลก็นั่งเน่นอันนี้ไหมในปกนั่นกันในปกน้ำนั่งเน่นอันนี้อนุตตรังปุญญาคิตังโลกัสสะเนี่ยสังฆาอริยาไหมในปกน้ำในรู้น้ำในแกเจ้าอริยสังฆาเขาก็ตรามันในหัวไข่เหอปกเลืองคาถาเลืองนี้นี่นานๆในท่อมในเงี้ยนในแก้งเกตราในไม้ในจอมเกมันพระเจ้าก็ ยังโสธัมมาอิทังญายะปรินิปาติอนาโสมันพระเจ้าก็วันหนึ่งกิเลสาละเฮาตัณหาอวิชชาละเฮาโมดสิ่งสีนิพพานเข้มซาอันมานมันเนี่ยไหมตะเทงตะหอดน้ำสิพระเป็นเจ้า Saddhasutta